เด็กของพี่เอเนี่ยพี่เอดูแลตั้งแต่หัวจรดเท้าจนตอนนี้ดูแลลึกไปถึงระดับเซลล์ค่ะ
จดเท้า ใช
คอล่ลาเจนนะคะ รวมเอาคุณประโยชน์ที่ดีที่สุดค่ะนั่นก็คือคอลลาเจนไดเปปไทด์แล้วก็ไตรเปปไทด์นะคะซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สอง ตัวนี้เนี่ยเป็นคอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กมากดูดซึมเร็วนะคะ แล้วก็เป็นคอลลาเจนที่มีโครงสร้างคล้ายคลึงกับเซลล์ผิวหนังของคนเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากินเข้าไปเนี่ยเขาก็จะไป target ไปออกฤทธิ์กระตุ้น แล้วก็เสริมสร้างคอลลาเจนของเราเนี่ยให้ผิวฟูฉ่ำน้ำนะคะ ผิวอ่ำอิ่มน้ำด้วยค่ะ
ใช่ อิ่มน้ำเขาเรียกอิ่มน้ำพี่แอม
อีกตัวหนึ่งพี่เอ
ใช่
เพราะว่าคอลลาเจนของพี่เอเนี่ยพิเศษรวมเอา สาม ตัว สาม ชนิดเอาไว้ด้วยกันเลยนะคะ ครอบคลุมค่ะ ก็คือยู
ข้อ
ซี ทู ค่ะ Undenature Collagen Type ทู นะคะ
เออเลิศเลิศมากคือมันช่วยข้อนะตัวนี้มันช่วยข้อ
ใช่ข้อเข่าค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุแล้วนะคะ
ค่ะ ก็พี่เอตีแบตทุกวันขนาดนี้ถ้าไม่กินตัวช่วยอ่ะแล้วอายุก็ขนาดนี้แล้วอะค่ะมันก็ต้องมีตัวช่วยอ่ะเดี๋ยวค่ะเลยใส่ไว้ในของตัวเองเลยจะได้กินของตัวเองและจบทุกอย่าง
ใช่เลย ตัว A Secret Multi Collagen Plus Vitamin เนี่ยค่ะ มีตัว ยู ซี ทูอยู่ในนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นคอลลาเจนที่บำรุงเน้นป้องกัน แล้วก็ลดการอักเสบของไขข้อ โดยเฉพาะข้อเข่าเนี่ยได้ดีมากเลยทีเดียว
ช่วยหาวิธีไหนที่ทำยังไงที่ไม่ให้แก่อ่ะเออเดี๋ยว
ใช่ตัวนี้เลยค่ะ เปลือกสนนิวซีแลนด์ค่ะตัวนี้เนี่ยเขาด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยีในการสกัดเอาสารสำคัญออกมานะคะซึ่งสารสำคัญที่อยู่ในตัวสารสกัดเปลือกสนนิวซีแลนด์ตัวนี้เนี่ยค่ะ
ใช่ ค่ะ
เขาช่วยยืดความยาวตัวเทโลเมียร์ตัวนี้ได้
ใช่
เทโลเมียร์เนี่ยก็คือเอ่อจะอยู่ที่ปลายสายโครโมโซมหรือว่า ดี เอ็น เอ ของคนเรานั่นเองนะคะ ซึ่งตอนเด็กๆตอนที่เราเพิ่งคลอดมาเนี่ยจะสายจะยาวเหมือนที่พี่เอบอก
มันก็ยาวมากใช่เวลาอายุเยอะไปเยอะไปมันจะสั้นลงสั้นลงแล้วก็ทางผลวิจัยเขาบอกเปลือกสนนิวซีแลนด์อ่ะมันจะช่วยให้เทโลเมียร์ตัวเนี้ยค่ะยาวกลับไปเหมือนเดิมได้ใช่บอกคะหรือว่ายาวขึ้น
อืม อ่า อืม ใช่ ยาวขึ้นประมาณสี่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะช่วยเพิ่มความยาว
อ่ายาวขึ้นสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
นั่นหมายความว่ามันก็จะทำให้เราไม่แก่ค่ะ ช่วยชะลอความชราแล้วก็ความเสื่อมต่างๆของร่างกายนะคะ
ต่อไปเราจะไม่ต้องทากันแดดกันแล้วเพราะพี่แอมใส่อะไรไปในคอลลาเจนด้วย
เราได้รวมเอาส้มสีเลือดค่ะ เป็นส้มสามสายพันธุ์นะคะจากประเทศอิตาลีค่ะ
อืม อืม อิตาลีใช่
สกัดเอาสารสำคัญนะคะ Active Ingredient ของเขาออกมา
ซึ่งไอสารตัวนี้มันช่วยป้องกัน ยู วี ใช่ไหมคะพี่แอมค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาไปช่วยต้านอนุมูลอิสระเสริมสร้างความแข็งแรงของเซลล์ผิวโครงสร้างผิวหนังของเราค่ะ เพราะว่าสูตรนี้พี่เอได้ร่วมกันคิดค้นกับทางนักวิจัยของบริษัท ดี โอ ดี Biotech นะคะ
ค่ะและยิ่งสำคัญนะแคลมันน้อยด้วยนะคะอันนี้หนึ่งซองแค่สามสิบห้าแคลเองอ่ะโอ้โคตรคุ้มเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเลยนะคะน้ำตาล
เออ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
น้ำตาลซีโร่อ่ะแอม
ค่ะ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืมอืม
และคอลลาเจนของพี่เอไม่ผสมแป้งค่ะ สารสกัดคอลลาเจนของพี่เอเนี่ยนะคะ เป็นสารสกัดคอลลาเจนที่ได้จากปลาทิลาเพียค่ะ เป็นปลาน้ำจืดนะคะ
อืม
ก็คือคนที่แพ้อาหารทะเลทานได้ค่ะ